แม่นบ่
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านทุกคนนะคะสวัสดีที่สวัสดีทุกท่านเลยด้วย ขอบคุณนะคะ คุณนะคะไลค์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ทวยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อวายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มาเนอละแม่นกราบกลมขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดน้อให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้นหมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนอละแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนันทานบุกดาหารเนอละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนาโนผู้ลำหลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกผ่านเงินล้านนั่นละแม่นล้นเอ่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ TC Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ไปดูข้างในก่อนเนาะ
เปลี่ยนลุคแล้ว มันไปไหน
อ้าวเป็นอะไรคะแอน อ้าวไปละวันนี้
อะไรคะ อะไรคะคุณต่ายอรไทย
ระวัง ระวังขากรรไกรจะค้างนะมันทำแบบเมื่อกี้ เอาละเดี๋ยวจบคลิปก่อน ค่ะเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้มีกล้องมาส่องเราสามช่องนะทุกคนนี่นะ
ไปเราจะเข้าไปดู
นี่นะทุกคนนะ นี่นะคะอัปเดต
อ๋อเข้าไปดูด้านในเหรอคะไป ไม่มีใครเหรอย่า
แกล้งแกล้งพี่เหน่งนะสิ
ไปดูข้างหลังไงแม่
ไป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 ดูข้างหลัง
ขอบคุณมากเลยนะคะ อุ้ย
เม็ดหนึ่งเขามา
นี่ เห็นป้าทำสองทรงแล้วนะวันนี้น่ะ
เขาย่องกันนี่เฝ้าทักเลย
บ่แมน
ป้า ฉันจะเฮ็ดสองทรงเลยมันบอก
มีเม็ดหนึ่งเขามาข่อยนั่งไล่อยู่เมื่อกี้ข่อยตกใจ
ว่าจังไดล่ะ
ทำไมหน้าดำจุงเบยเพิ่นว่า
อ้าวมาสร้างว่า
โอ้ข่อยก็เลยว่า เอ้าข่อยก็เลยเอาผมข่อยมาเทียบกับหน้าข่อย ผมข่อยมันดำกว่าหน้าข่อยอยู่ข่อยเลยว่าโอ้แสดงว่าหน้ากูยังขาวอยู่
อืม อ๋อ <laughs> โอ้ยเจ๋วเลย
หงายเงือก ไปเลยแล้วได้ส่งเขาไปดวงจันทร์ FC ว่าป้าป้าไม่ต้องส่งไปดวงจันทร์หรอกส่งไปดวงอาทิตย์เลยว่าสันหน้าจะได้ดำกับป้า ป้าก็เลยว่าสันดำก็โตละป้านี่ ว่าส่งไปแล้ว
เบิดมุกกำลังสิบอกตอนเบิดเลย
ฮะ
<laughs> เบิดเลย
เบิ้ลเลยบอก
เบิดเลย
ห่านมาตัว
แต่เห็นป้าทำสองทรงแล้วนะวันนี้
ฮะ
แบบนี้อีกต่างหากแบบนี้อีกต่างหาก
โอ้ยผมซ้ำนี่ล่ะ
ใครถักให้ป้า
ไอ้เปรี้ยว ตอนมันถักอะ
ไหนหันหลังมาดูสิ
ตอนมันถักเท่านี้พอหนีบกิ๊บเข้าไปมันใหญ่มาก
อ๋อ อ๋อจ้า
มันหนักบาทเนี่ยมันหนักเกินหัวข่อยสิรับไหว
ว้า
อ๋อบ่แม่นยังหรอกมันก็เก่งแค่นะมันคือถักได้ ผมหน่อยๆนึงคือถักเป็นทรงนั้นทรงนี้ได้แท้สำหรับว่า
ได้ทุกยี่ห้อได้ ป้าบอกว่าถ้าให้ถักผมมันเร็วมากเลยดูในไลน์นะ
มันได้เมื่อ ป้าอยากทำผมหยิกๆฟูๆอะนะ
อื
เออใช่ป้าผมเส้นป้ามันเล็กๆอ่ะ
ม
ต้องไปทำให้มันฟู
อย่าไปเฮ็ด อย่าไปเฮ็ดอยู่
จะได้สวยเนาะ
ๆอย่าเบาอ่ะอย่าเบาให้ลุงได้ยินเด้อ
ฮะ
อย่าบ่ต้องบอกให้ลุงได้ยิน
เกิดมาก็บ่เคยมีผมหยิกพอกระทักไปจังซี่เบิดคืนเห็นบ่มื้อเช้าเนี่ยป้าไปส่งต้นฮักอ่ะ
เออ ผมก็ตกใจอยู่
ป้าก็ปล่อยออกปล่อยออกแล้วก็ป้าก็หวีๆคืองามๆป้าว่า
เออนั่นล่ะ
เฮ้ย
ต้องเฮ็ดทุกวันเลยเนาะต่อไปให้เขา
ต้อง
ต้องไปดัด
ทำถี่ๆกว่านี้
เลยป้าเฮ้ยอย่าไปดัดเถอะถ้าที่แพ้น้ำยามันบ่มันสิบ่เหลือจักเส้นเด้
ได้มัน ได้มันสิบ่ขึ้นบ่ได้เพราะเฮาบ่เคยเฮ็ดผมแบบนั้นไปทำผมครั้งแรกที่แบบว่าไอ้ทำสีจริงๆก็ไปพร้อมไม่ดี
คืนได้ป้า
นั่น
เขาบอกว่าทำสีมันจะไม่เท่าไหร่เพราะว่าทำครั้งแรกถ้าทำครั้งสองนี่ มันจะเข้าเลย ไม่ยังบันโอ้
เก็บอันนั้นเลยนะ
ถือสว่านมาแล้วคือกิเจาะเฮาเนี่ยนะคือว่า
คือสี
ครับผม
รอเปลี่ยนทรงผมเลย
เอาไว้ให้ไอ้ชิดเหยียบก่อน
หืม
มาเขาใส่เกือบอยู่ดิเขาใส่เกือบนะ
ว่าว่าจะไปซื้อกับเขาเขาว่าป้าว่าต้องซื้อว่าจ่าเอ็มกำลังเอาหมูมาว่าซั่น
<laughs> ก่อนนี้ล่ามาถอดเกือบมัน
โอ
ก็เลย้ว่ามันสิกินหมูซุมื้อน่ะบ่จะกินพริกผงมื้อนี้สิบ่ได้กินแล้วเนาะว่า
อ๋อ
ค่อยว่าสิลดความอ้วนนั่นน่ะนะ
อ่า
มันต้องเปลี่ยนกับกินดีอะสิ
นี่นะคะช่องแม่ออฟกกอกต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้
ปีคนรวยเนาะ
ฉันก็บอกว่ากัน
นะคะ
โอ้ข่อยก็เริ่ม
เตรียมพริกผงไป
เดี๋ยวเจอ
มาแล้วเด้อ
แล้วสลับแน่กินแต่หมูหลาย
กันคลิปหน้าค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
เออ พ่อใหญ่พงษ์